สวัสดีครับจากร้านธวัชชัยนะครับขอบคุณโอกาสดีๆนะครับที่ลูกค้านำ Toyota Revo Rocco นะครับ 2021 นั่นเองนะครับตัวนี้โฉมปัจจุบันเลยนะครับเปลี่ยนหน้าใหม่แล้วหล่อมากๆนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าลูกค้านำรถคันนี้นะครับมาติดเป็นฝาปิดของ Carryboy นะครับตรงรุ่นนะครับโดยที่ไม่ถอด roll bar นะครับอันนี้เป็น roll bar Rocco เดิมๆนะครับ แล้วก็ที่จะใส่ก่อนชิ้นแรกนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีฝาปิดอีกชิ้นหนึ่งนะครับทำสีเป็นระบบ 2K นะครับจะสังเกตได้ว่าสีนะครับเหมือนของตัว โรงงานเลยนะครับหรือของคู่ตัวรถเองเลยครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าตรงนี้ยังไม่มีอะไรติดนะครับ ตรงนี้พี่เขากำลังทำความสะอาดแล้วก็เตรียมอุปกรณ์นะครับในการติดตั้งนะครับอันนี้ก่อนติดตั้งจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับจะสังเกตว่ายังไม่มีกล่องหรือยังไม่มีตัวของฝาปิดลงไปเลยนะครับตัวนี้ก็กำลังเตรียมการติดตั้งอยู่นะครับแล้วก็ถ้าติดตั้งเสร็จแล้วยังไงเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีนะครับว่า เป็นยังไงนะครับหรือทำงานยังไงนั่นเองนะครับ มองในมุมข้างนะครับจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับถ้า นะครับประมาณนี้เดี๋ยวตัดไปตอนติดตั้งเสร็จเลยนะครับ Toyota Revo Rocco คันนี้นะครับก็มาติดเป็นฝาปิดของ Carryboy ไปนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าติดไปแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ roll bar นะครับใช้เป็นของเดิมนะครับของคู่ตัวรถมาเลยของ Rocco นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าโดยรวมแล้วนะครับจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ทำสีตามตัวรถเลยนะครับเป็นของ Carryboy แบบนี้เลยนะครับ จุดเปิดปิดนะครับก็คืออยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับแต่เราไม่ได้เปิดปิดโดยใช้กุญแจแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เราใช้ตัวของรีโมทคู่ตัวรถได้เลยนะครับแต่ในกรณีฉุกเฉินนะครับเราสามารถใช้กุญแจตรงนี้ได้เลยนะครับ สมมุติเราปลดล็อกใช่ไหมครับ นะครับก็เปิดได้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับพอเราดันขึ้นนิดนึงนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พอเราเปิดก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ45 องศานะครับ ประมาณนี้นะครับคือข้างหลังลงข้างหน้าขึ้นนั่นเองนะครับ เราสามารถเปิดสุดได้กว่านี้อีกนิดนึงนะครับปึ๊บนะครับ พอเราเปิดสุดแบบนี้นะครับเราอยากเอาข้างหน้าขึ้นใช่ไหมครับเราก็กดตรงนี้นะครับมันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ มันจะมีขึ้นและลงนะครับให้เราใช้เป็นขึ้นนะครับ กดนะครับแล้วมันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับมันก็จะเป็น90องศานะครับ ทั้ง2อันเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับเราสามารถใช้มันเหมือนเป็นหลังคาได้เลยนะครับเวลาเราไปเที่ยวไหนก็ตามนะครับแล้วเขาถามกันเป็นส่วนมากนะครับว่าระบบน้ำเป็นยังไงนะครับก็จะมีรูนะครับในการระบายน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้อีกตรงหนึ่ง แล้วลูกค้าถามว่าอ้าวอย่างนี้ก็ต้องลงไปใต้กระบะใช่ไหมครับรูตรงนี้นะครับจะมีรูของกระบะอยู่ข้างล่างอยู่แล้วนะครับน้ำก็จะไหลลงพื้นเลยไม่ผ่านกระบะแน่นอนครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสามารถเททดสอบได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะมีไฟในเก๋งแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดได้เลยนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เปิดตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ไฟของคู่ตัวรถนะครับ ที่อยู่ตรงนี้ นะครับ ของ ร็อคโค่ นะครับ ก็จะใช้ได้ปกตินะครับเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ ก็ใช้ได้ปกติเลยนะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ แล้วแต่การใช้งานของเราเลยนะครับ แล้วก็นะครับ ก็มีการยาซิลิโคนนะครับทำให้ข้างในเนี่ยไม่สามารถเปียกน้ำได้นะครับ แล้วก็เก็บงานประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีโช้คอยู่ข้างใน2ฝั่งครับ อันนี้ตัวที่1ตัวที่2นะครับ ใช้แม็กไรเดอร์เดิมนะครับ แล้วก็มีท่อน้ำแบบนี้ในการช่วยทำให้น้ำออกนะครับ เก็บสัมภาระได้ปกติเลยนะครับ อยากไปเที่ยวไหนเอาของวางได้เลยนะครับ เชื่อว่าแบบเก็บสัมภาระพอแน่นอนนะครับ เวลาคนที่จะไป outing นะครับ หรืออยู่ต่างจังหวัดนะครับ ติดแบบนี้ไปดีแน่นอนครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราลองกดลงดูกันอีกสักครั้งนะครับ โอเค อยู่ในนี้นะครับ ตัวลงตัวนี้ นะครับ พอมันลงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นะครับ มันก็จะค่อยๆลงนะครับ เพราะว่าถ้าลงแรงนะครับ อาจจะมีการเสื่อมง่ายนะครับ ตัวนี้มียางรองมีอะไรเรียบร้อยนะครับ สมมุติว่าเรานะครับ ปิดตรงนี้นะครับ แล้วเราจะล็อกนะครับ โอเคนะครับ นะครับ ผมล็อกแล้วนะครับ ก็เปิดไม่ได้นะครับ พอผมปลดล็อกนะครับ ก็เปิดได้ปกติ คือเมื่อก่อนนะครับ เราต้องใช้กุญแจอย่างเดียว พออย่างเงี้ยไม่ใช้รีโมทเราล็อก 5 บาน เหมือนเป็นประตูรุ่น SUV และหรือเป็นรถแบบ PPV อย่าง Fortuner หรือ CRV อะไรประมาณนี้เลยนะครับ แนะนำมากๆนะครับ สีระบบ 2K แบบนี้นะครับ ติดตั้งแบบนี้ลองดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ถ้าใครสนใจงานแบบนี้นะครับ แนะนำให้ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ หรือโทรเบอร์ 055711701 นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ